สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการผู้ว่าผู้ประชาชน พ่อเมืองมีเรื่องเล่าสุดสัปดาห์ค่ะ และก็สุดสัปดาห์นี้นะคะ เริ่มต้นกันมากับปีพุทธศักราชใหม่นะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และวันนี้มาพร้อมกับบรรยากาศนะคะ กับสถานที่ที่เราถ่ายทำในวันนี้นะคะ กับห้องจัดแสดงนิทรรศการถาวร โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดลำปางอยู่ที่ชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดลำปางของเรานะคะ และก็สัปดาห์แรกนี้แน่นอนค่ะ จะเป็นใครไม่ได้เลยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะ ท่านชัชวาลย์ ฉายบุตรค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่เลยค่ะ
ครับ
เพราะว่ายังอยู่ในห้วงเทศกาล แล้วก็ตอนนี้หลายๆท่านก็ยังส่งความสุขกันอยู่ ยังอยู่ในห้วงสัปดาห์แรกนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ ก้าวข้ามปีใหม่มาเรามีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์ข้ามปี มีกิจกรรมเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ในพื้นที่จังหวัดลำปางของเราเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ก่อนอื่นก็อยากจะ อ่ากราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางนะครับทุกท่านนะครับ
ค่ะ
การจัดงานฤดูหนาวและของดีลำปางนะครับ
ค่ะอืมค่ะ
และงานกาชาดที่ผ่านมานะครับ ได้รับความตอบรับ
ค่ะ
กระแสอย่างดีมากนะครับ ตลอดในช่วง สิบ วันที่ผ่านมา
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของการที่ทำอะไรใหม่ๆนะครับในเรื่องของการจัดแฟชั่นโชว์นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ผ้าย้อมคลั่งนะครับ สามวันวันแรกก็จะเป็นของทางแต่ละอำเภอนะครับวันที่สองก็จะเป็นเซเลบริตี้นะครับหรือว่าเป็นผู้มีชื่อเสียงของจังหวัดลำปาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการสำหรับวันที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับสามารถสมัครเข้ามาแล้วก็มาประกวดในเรื่องของการใช้ผ้าโดยการย้อมคลั่งได้เนี่ยนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ กระแสตอบรับได้ดีมากนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ค่ะ
ผ้าย้อมคลั่งเนี่ยจะเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปาง คลั่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของจังหวัดลำปางเรานะครับเราส่งออกได้เป็นหนึ่งในสามของประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางส่วนเนื่องจากว่าเรามีโรงงานอยู่ถึงห้าโรงงานใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่ในเขตเมืองแล้วก็ที่เถินนะครับ อันนี้ก็เมื่อเขานำวัตถุดิบนะครับที่ได้จากคลั่งเนี่ยไป ผลิตกระบวนการทำชะแลกทำอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันจะมีสีที่มันตก ที่ปล่อยทิ้งไปตามธรรมชาติเนี่ยเราก็เสียดายก็ได้ขอให้นำมาใช้เพื่อประโยชน์นะครับของพี่น้องลำปางครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าเหมือนท่านท่านผู้ว่าบอกนะคะว่าหลังจากที่เราคลั่งรักลำปางคลั่งรักกันไปแล้วนะตอนนี้ก็เชื่อว่าก็จะมีแบบหลายๆท่านตอนนี้นำไปสวมใส่ไม่ว่าจะเป็นที่
ครับ ครับ
ที่สภาผู้แทนราษฎรก็เห็นมีท่านสสนะคะท่านสสที่พาที่ไก่ของเรานะคะก็ได้สวมผ้าคลั่งไปแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะที่เราปล่อยกันไปก็เห็นมีเป็นไวรัลเหมือนกันนะคะก็คือท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ได้สวมเสื้อย้อมคลั่งด้วยนะคะตอนนี้หลายๆท่านก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์และก็อยากจะให้หลายๆบางท่านที่ยังไม่มีนะคะก็เตรียมที่จะ
ครับ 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 โอ้ครับ ครับ ครับ ครับ
จับจองได้แล้วนะคะเพราะจะได้ร่วมกันสวมใส่นะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะท่านผู้บริหารที่เดินทางมาลำปางเราตอนนี้
ใช่ ครับ
ก็เริ่มถามหาว่าอยากได้เสื้อคลั่งไปสวมใส่เหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งนะครับที่พยายามจะส่งเสริมสนับสนุนนะฮะให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะพี่น้องประชาชนของลำปางเนี่ยจะได้สร้างรายได้
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับซึ่ง
ค่ะ
สามารถนำมาใช้ในช่วงเวลา ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เรื่องของคลั่งนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจัด สวดมนต์ข้ามปีนะครับอันนี้ก็ได้จัดนะครับสวดมนต์ข้ามปี
ค่ะ
พระอารามหลวงนะครับทั้งสี่แห่งนะครับแล้วก็วัดที่เป็นวัดประจำจังหวัดนะครับวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาราม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วัด ที่ท่านเจ้าคณะอำเภอต่างๆเนี่ยนะครับก็ทราบมาว่าแต่ละอำเภอแต่ละ พื้นที่นะครับก็มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจแล้วก็ไป
ค่ะ
อ่าเข้าร่วมสวดมนต์ข้ามปีกันเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ อ่าเราได้มาร่วมกันสวดมนต์นะครับ ในการข้ามปีใหม่เพื่อรับพรใหม่ๆ รับสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสู่ อ่าแต่ละท่านต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีแล้วนะคะ ก็แอบเห็นแวบๆท่านผู้ว่ากับครอบครัวก็ได้ไปชมแสงสีแสงไฟในงาน Midnight ลำปางของเราด้วยนะคะ
ครับครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับ ที่ทางเทศบาลนคร
ค่ะ
ลำปางเนี่ยได้ส่งเสริมนะครับ มีการติดนะครับ ในเรื่องประดับ แสงไฟต่างๆนะครับ น่าจะนับล้านดวงได้นะครับ
ค่ะ
ที่สวนเขลางนครนะครับซึ่ง
ใช่
อาพอไปประดับตกแต่งแล้วเนี่ย ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าเนี่ยนะครับ
อืม
พาครอบครัวไปเนี่ยนะครับ พาลูกหลานไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสีสันอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีการแสดงมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับความสนใจค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ผมก็ดูจาก Facebook
อืม
อะไรต่างๆนะครับ ก็ส่งกันเต็มเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ละคนก็สนใจก็ เดินทางมาถ่ายรูปกันเต็มเลยครับ
ค่ะ นะคะ ที่เราจะลืมไม่ได้เลยงานเซรามิกแฟร์ของเราก็เพิ่งเสร็จไปเหมือนกันค่ะโอ้จับแจกรถรางวัลมากมายจริงๆในปี
ครับ อ๋อครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าก็จะเป็น อ่าอันนี้ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าเราใช้งบพัฒนาจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ของจังหวัดลำปางเราเนี่ย จากการที่คณะกรรมการได้มีการพิจารณาแล้วก็สนับสนุนงบประมาณมานะครับ เพื่อสนับสนุนให้กับทาง พี่น้องผู้ประกอบการนะครับเซรามิกต่างๆเนี่ยได้มีการออกบูธต่างๆเนี่ยนะครับ ในการ แสดงสินค้านะครับ แล้วก็พี่น้องของชาวจังหวัดลำปางเอง พี่น้องชาวต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยนะครับ ได้เดินทางมาจับจ่ายใช้สอย อันนี้อยู่ที่ศูนย์ไมซ์เซ็นเตอร์หรือศูนย์แสดงสินค้านะครับ
ค่ะ
อยู่ที่เกาะคาตอนแรกก็เป็นกังวลนะครับ
เกาะคาค่ะ อืมๆ
ว่าจะมีพี่น้องประชาชนไป เยี่ยมนะครับ ชมสินค้าต่างๆ มากน้อยแค่ไหนแต่โอ้ตอบ
ค่ะค่ะ เต็มทุกวันนะคะค่ะ
ตอบรับอย่างล้นหลามจริงๆนะครับ
ค่ะ
อ่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับอ่าผู้ประกอบการก็บอกว่าคนที่มาเนี่ยเขาตั้งใจมาเลือกซื้อสินค้านะครับ
ค่ะ อืม
มาเยี่ยมชมแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันเป็นห้องแอร์นะครับอ่าประดับต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถจำหน่ายสินค้าได้มากกว่าปกติเยอะเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ยังมองมองดูว่า เอ่ออาจจะนะครับจัดในช่วงสงกรานต์อีกทีหนึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางสมาคมนะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับหรือเซรามิกเนี่ยจะพิจารณาว่าจะทำที่ไหนอย่างไรอันนี้เราก็เปิดโอกาสให้กับทางสมาคมแต่เขาก็ทำแบบสอบถามอะไรต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็ทางท่านพาณิชย์จังหวัดลำปางนะครับท่านเยาวเรศแพรโคเนี่ยท่านก็ได้ไปวางแผนทำอะไรต่างๆนะครับก็มีกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มีมอบแจกมอเตอร์ไซค์
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วยนะครับมูลค่าก็ค่อนข้างเอ่อมากนะครับถึงสิบวันสิบคันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้ววันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อมอบนะครับก็ทองคำมูลค่าสามบาท
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ตกแสนกว่าบาทอย่างเงี้ยนะครับก็มีผู้โชคดีตอนแรกผมก็ยังนึกว่าเป็นผู้โชคดีจาก อ่าที่เขามาจากที่อื่นก็ได้กับคนลำปางโอ้ถือว่า
ค่ะ อื มค่ะ
อ่าคนลำปางก็โชคดีอีก
ค่ะ
นะครับโอ้ในในกล่องเนี่ยผมนับดูน่าจะหลายพันใบนะครับเพียงแต่ว่าพี่น้องมาจับจ่ายใช้สอยสามร้อยบาทขึ้นไปก็จะได้คูปองหนึ่งใบ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยกำลังให้เขาตรวจเช็คดูว่าเอ่อมันมีทั้งหมดกี่ใบอย่างเงี้ยครับกี่พันใบเราจะได้คำนวณมาคร่าวๆว่ามูลค่าของสินค้าที่ได้จำหน่ายเนี่ยนะครับยอดมันเท่าไหร่กันแน่นะครับตอนนี้มาประเมินก็คือเอ่อละน่าจะหลัก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
สิบล้านนะครับแต่ว่าทีนี้ก็ขอตัวเลขแน่นอนอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่านอกเหนือจากการที่สามารถจำหน่ายเฉพาะในงานแล้วเนี่ยมันยังมีในลักษณะของเป็น
ค่ะ
business matching นะครับก็มีสัญญาทั้งหนึ่งล้านสองล้านห้าล้านแล้วสิบล้านด้วยนะครับอันนี้ผู้ประกอบการก็จะได้ประโยชน์จากการที่มีผู้ที่มาติดต่อในการซื้อขายเนี่ยนะครับก็มูลค่าก็ไม่ใช่น้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ายอดที่เราส่งเสริมไปเนี่ยจะได้งบประมาณเอ๊ะจะได้เงินเนี่ยกลับเข้ามาจังหวัดลำปางมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เข้ามาอืม ค่ะ ก็บอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีของ Hat ใบหนึ่ง <chuckles> แต่ว่าไม่ได้รอโทรศัพท์ทุกเย็นเหมือนกันว่าจะมีคนโทรมาหรือเปล่านะคะแต่อย่างว่าแหละค่ะ
เอาล่ะฮะ ครับ
ก็นี่แบบว่าอยู่ที่ดวงจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นสีสันบรรยากาศนะคะของงาน Ceramic Fair นะคะที่เราลองปรับเปลี่ยนรูปแบบดูนะคะจากที่เราเคยจัดต้นเดือนมาจัดปลายปีบ้างนะคะแล้วก็ลองจัดสถานที่ที่สามารถปกติเราจัด
ครับ ใช่ ครับ
outdoor นะ บางทีอาจจะมีเรื่องของฝนฟ้าอากาศเราแน่นอนไม่ได้
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องแอร์แล้วก็สามารถที่จะ
ครับ อากาศอาจจะร้อนอย่างเงี้ยคนเดินแป๊บๆแล้วก็อ่ากลับแต่อันนี้เขาได้มีเวลาใช้เวลาในการ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พิจารณาเลือกนะครับสินค้าเซรามิกที่เขาอยากจะได้ตรงกับใจอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะมาเอ่อผู้ประกอบการร้อยกว่ารายเนี่ยเอ่อท่านที่สอบถามเนี่ยนะครับเขาก็แสดงความ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งว่าโอ้เขาสามารถจำหน่ายได้
ค่ะ อืม
มากเป็นพิเศษแล้วก็ถือว่าเขาได้กลุ่มลูกค้าที่จะติดต่อต่างหากอีกต่างหากอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกิจกรรมที่เราจัดขึ้นนะคะ น่าสนใจมากๆ แล้วต้องบอกว่าเป็นแบบโอ้เรื่องของกิจกรรมบุญที่เกิดขึ้นในภารกิจสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ
ค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ ในช่วงที่สองนะคะ ช่วงครึ่งแรกเราก็ติดตามเรื่องราวนะคะ กิจกรรมที่ผ่านพ้นไปนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่กำลังใกล้จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
แต่ก่อนจะไปถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย สำหรับภารกิจในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เริ่มต้นเปิดทำงานมากับแบบว่าทั้งอิ่มบุญ อิ่มใจ อิ่มท้องด้วยนะคะ กับกิจกรรมสวัสดีปีมะโรงนะคะ ที่เราจัดขึ้นที่สวนหย่อมนะคะ ตรงกลางอาคารศาลากลางของเราค่ะ ท่านผู้ว่าคะ เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศต้องบอกว่า เออ เนาะ เราก็แบบได้เห็นหลายๆท่านได้ได้กลับมาทำงานด้วยแบบว่ามีแบบสิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจด้านธรรมะด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ประการแรกเนี่ยนะครับก็ เรามีกิจกรรมนะครับก็สวัสดีปีมะโรงนะครับสืบสานปณิธาน
ค่ะ
นะครับ ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระเทพวชิระเมธีนะครับ
ค่ะ
ท่านเดินทางมาร่วมประชุมในช่วงบ่ายแต่ว่าพอดีช่วงเช้าก็มีมนต์ท่าน
ค่ะ โอกาสเหมาะเจาะมากค่ะค่ะ
พอดีเลยครับท่านท่านก็จะได้ เราก็ถือเป็นโอกาสนะครับทำบุญตักบาตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฟังนะครับในเรื่องการให้พรของ
ค่ะ
พระเทพวชิระเมธีด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ท่านมาร่วมประชุมเนี่ยเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีพิธีใหญ่
ค่ะค่ะ
นะครับ ในเรื่องของการที่ ยกยอดฉัตรนะครับพระธาตุพจนุตตมะมงคลนะครับที่วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์นะครับซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันที่สิบสาม
ค่ะ ธรรมะ มงคล ค่ะ ค่ะ
นะครับมกราคมในช่วงห้าโมงเย็นนะครับอันนี้ สมเด็จพระสังฆราชนะครับสกลมหาปรินายกเนี่ยท่านได้มอบหมายให้ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับได้เลขานุการ
ค่ะ
สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยได้มาเป็นประธานนะครับในพิธียกยอดฉัตรนี้นะครับในวันที่สิบสาม
ค่ะ อืมค่ะ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยก็จะได้มีพิธีต่างๆเนี่ยนะครับเอ่อเพื่อเอ่อเป็นสิริมงคลนะครับอันเนื่องมาจากนะครับเอ่อวัดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
ได้รับพระราชทานนะครับให้เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
วัดที่จะเฉลิมฉลองนะครับครบแปดร้อยเก้าสิบหกพรรษาของสมเด็จพระสังฆราชด้วยนะครับอันนี้ก็จะได้มีกิจกรรมตั้งแต่วันที่สิบ
ค่ะ
สิบเอ็ด
ค่ะ
มกราคมจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมแต่ไฮไลท์อยู่ที่วันที่สิบสามมกราคมในช่วงห้าโมงเย็นครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ
ครับ
หลายท่านก็คงจำได้ว่าเราพวกเราเคยไปปลูกต้นไม้กันนะคะเมื่อในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานบุญใหญ่
ก็ ครับก็ทราบเบื้องต้นว่า
ค่ะ
ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญท่านก็จะเดินทางมาร่วมพิธีดังกล่าวด้วยนะครับอันนี้ก็ในวันที่เราจัดนะครับสวัสดีปีมะโรงเนี่ยนะครับก็ได้รับความกรุณาจากพระเทพวชรเมธีในขณะเดียวกันก็จะมีทาง
ค่ะ ค่ะ
ท่านพระอธิการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับมา ร้องเพลงอำนวยอวยพรใน
ค่ะ
วันปีใหม่นะครับให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ข้าราชการที่ ร่วมกันทำกิจกรรมในเมื่อวันที่สามมกราคมที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันด้วยได้รับพรด้วยนะครับแล้วก็ได้มาร่วมกันทำนะครับอาหารนะครับก็คือผักเนี่ยนะครับผักที่เราปลอดสารพิษเนื่องจากว่าก็ปลูกกันอยู่ใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บริเวณศาลากลางนะครับ
สวนหย่อมเนาะค่ะ
แล้วก็รดน้ำกันช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนำมาทำอาหารร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ก็ปรุงกันบาง
อืม
เป็นที่สนุกสนานนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราสืบสานปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็
ค่ะ
ในหลวงองค์ปัจจุบันนะครับที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดนะครับในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
เพื่อให้ พี่น้องข้าราชการเนี่ยนะครับภายในศาลากลางเนี่ย ได้เรียนรู้ถึงวิธีการปลูกผักนะครับสวนครัวทำต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะภายใต้ โครงการดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับก็ก็ได้มีการประกอบอาหารหลากหลายกันนะครับก็เป็นที่สนุกสนานด้วยแล้วก็อิ่มท้องไปด้วยในตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เรียนให้ทุกท่านทราบครับ
ค่ะ ก็ในระหว่างนี้ถ้าเกิดท่านที่ชมทางออนไลน์เนี่ยก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศวันนั้นนะคะ ท่านผู้ว่าก็เป็นพ่อครัวเลยนะคะ เพราะกับท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะ
ครับ
ก็ร่วมกันประกอบอาหารนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นเมนูจริงๆเป็นผักปลอดสารเหมือนที่ท่านผู้ว่าบอกไปนะคะ แล้วก็ง่ายๆสามารถทำได้ที่บ้านก็ได้เหมือนกันด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีส่วนร่วมของทางหน่วยงานของทางปศุสัตว์นะคะก็มีไข่ไก่มามอบให้
ครับ
มีทางประมงก็ทำข้าวยำนะคะ มาร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ครับ
กับการเริ่มต้นปี
ครับ
ที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็คงจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ให้กับพี่น้องข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการที่ศาลากลางเราก็ควรจะได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ
ครับ ครับก็ภายใต้แนวคิดของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ
ค่ะ
บ้านนี้พี่รักปลูกผักกินเอง บ้านนี้มีผลผู้คนรักกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับ อ่า ทั้งเราได้เรียนรู้วิธีการปลูกผักต่างๆนะครับ ได้นำมาทำกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับอวยพร ได้รับพรต่างๆ ทั้งจากทั้ง เอ่อ พระเทพวัชระเมธี
ค่ะ
ทั้งจากน้องๆนะครับ โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางนะครับ
ค่ะ
ได้มา อ่า ร้องเพลงให้ฟังเนี่ยนะครับในช่วงปีใหม่
ค่ะทั้งสองศาสนาเลยเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ และแน่นอนค่ะ ก็ปีนี้ก็เป็นการเริ่มต้นเหมือนกันนะคะ เพราะตอนนี้เราก็ได้ร่วมต้อนรับท่านรองผู้ว่านะคะท่านใหม่อีกทั้งสองท่านที่จะมาร่วมเสริมทัพขับเคลื่อนการทำงานนโยบายของจังหวัดลำปางของเรานะคะ
ครับ ครับ
สองท่านที่ว่ามีท่านไหนบ้างนะคะ
ครับ ท่านแรกก็จะเป็นท่านรองนิตยานะครับ
ค่ะ
พงษ์พานิช อันนี้ท่านเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่แพร่สองปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ท่านย้ายมา
อืม
ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด
ค่ะ
ธันวาคมที่ผ่านมารับปีใหม่พอดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ท่านก็จะดูแลด้านสังคมนะครับ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นท่านรองพัชระสิมัสเสถียร
ค่ะ
นะครับ อันนี้ท่านก็จะมารับผิดชอบในด้านเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองท่านเนี่ยก็จะ เอ่อ ของท่านรองพัชระเนี่ย เอ่อ เป็นท่านผอ.สำนักอยู่ในกรมการปกครองก็ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางครั้งแรกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าจะได้มาร่วมขับเคลื่อนการทำงานเคียงข้างท่านผู้ว่านะคะ แล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจต่างๆของจังหวัดลำปางของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ ในช่วงท้ายๆค่ะท่านผู้ว่าคะ ก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมละกันสำหรับในส่วนของที่แอปพลิเคชันนะคะ ถ้าพี่ฟองดูคราวก่อนเราเคยได้ประชาสัมพันธ์กันไปว่ามีปัญหาแจ้งเรื่องร้องเรียนต่างๆนะคะ จริงๆเรื่องร้องเรียนไม่ใช่เพียงแค่เรื่องทั่วไปแต่ในช่วงที่พบเห็นเรื่องของไฟป่าไฟไหม้การเผาในพื้นที่จริงๆเหมือนที่เราได้ประชาสัมพันธ์กันไปนะคะว่าเรื่องของการเผา สามร้อยหกสิบห้า วันคือวันไม่เผาอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านพบเห็นนะคะ ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ในการแจ้งเรื่องราวได้เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ ก็อย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับ จังหวัดลำปางเราพยายามพัฒนาให้เป็นเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City นะครับ
ค่ะ
เราได้นำระบบ Happy Fondue มาใช้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะรับข้อร้องเรียนนะครับ ต่างๆจากพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถรับแจ้งเหตุ
ค่ะ
ไฟป่าหมอกควันนะครับ หรือเหตุอื่นๆได้ด้วยนะครับ อันเนี้ยเมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยแจ้งผ่านระบบ
ค่ะ
นะครับ ฟองดูแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะส่งต่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง
ค่ะ
นะครับในการที่จะไปดูปัญหาของท่านแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีอย่างรวดเร็วนะครับทีนี้มันก็จะมีทั้งระบบ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดด้วยกรณีที่ท่านไม่สะดวกก็โทรศัพท์หนึ่งห้าหกเจ็ดได้นะครับอันนี้ก็
ค่ะ อืม
เชิญชวนท่านนะครับพบเหตุนะครับในเรื่องของ มีไฟไหม้ที่ไหนในช่วงนี้นะครับก็อยากจะ ให้ได้กรุณาแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบเพื่อที่จะได้ไปดับนะครับไฟต่างๆเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรือ มลพิษต่างๆเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนคนอื่นๆด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยกันเนี่ยนะครับท่านพบเห็นที่ไหนแจ้งเลยแล้วเราจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดับไฟดับ เหตุต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราเป็นการแก้ไขปัญหา เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเราก็มักได้เพราะว่า เอ๊ะ จุดพิกัดตรงไหนภาพถ่ายต่างๆนี่สำคัญมากๆนะ
ใช่
เพราะเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปอย่างรวดเร็วนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ท่านผู้ว่าคะ ช่วงท้ายนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าอากาศก็กดอากาศต่ำเนาะ อากาศก็เย็นเหมือนกันในช่วงเช้าดังนั้น การขอความร่วมมือนะคะ การแบบว่างดเผาต่างๆนะคะ อันนี้เราอยากจะเพื่อ เพื่อที่จะช่วยกันนะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีอากาศบริสุทธิ์ที่ดีนะคะ
ครับ
อยากจะเชิญชวนฝากไปถึงพ่อแม่พี่น้องชาวลำปางของเรายังไงบ้างคะ ในการร่วมไม้ร่วมมือกันแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่ะ
ครับก็ปีนี้ถือว่าโชคดีกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีสถานการณ์ก็เป็นสีเหลืองสีส้มนะครับบางช่วงเป็นสีแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ก่อนปีใหม่จนกระทั่งถึงหลังปีใหม่เนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับมีบางวันเป็นสีเหลืองบ้างนะครับแต่ก็กลับมาเป็นสีเขียวนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถือว่าคุณภาพอากาศยังดีอยู่นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนชาวลำปางด้วยนะครับที่ได้ ช่วยให้ความร่วมมือต่างๆนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า
ค่ะ
จะสามารถ สร้างนะครับในเรื่องของ สภาพอากาศได้ดี
ค่ะ
อย่างนี้เช่นนี้ตลอดไป
อืม เนาะ
นะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าสามารถทำได้อย่างนี้ถือว่าโอ้ เป็นความโชคดีของพี่น้องชาวลำปางเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
นะ
ก่อนลารายการของเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมสักนิดนึงนะคะ ไหนๆวันนี้เรามาถ่ายทำกันที่ห้องจัดแสดงเทศกาลถาวรแล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้ไปชมบางส่วนนะคะ ว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงท้ายของรายการค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการแสดงนิทรรศการนะครับของโครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยสมัยอ่างเก็บน้ำห้วยลอยหรืออ่างเก็บน้ำแม่เลียงหรือแม่ค่อมต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนน้อยนะครับเดี๋ยวจะได้มีการจัดนิทรรศการต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่าปีนี้เราถือว่าเป็นปีมหามงคลนะครับครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาของในหลวง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับด้วยนะครับในส่วนนี้ก็จังหวัดลำปางก็จะได้มีกิจกรรมโครงการต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวจะปรับปรุงห้องนี้นะครับให้เป็นนิทรรศการสำหรับพี่น้องประชาชนได้มาเรียนรู้ต่างๆได้ในโครงการต่างๆก็จะมีมากมายมากกว่านี้อีกเยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับก็เดี๋ยวจะได้เปิดแล้วก็ ในช่วงของวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
เราก็จะได้มาเฉลิมฉลองนะครับในเรื่องของการถวายพระพรนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อพระองค์ท่านนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนให้ทราบครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ ก็ถือเป็นเบื้องต้นนะคะที่พาชมกันมาก็อยู่ตรงชั้นหนึ่งนะคะศาลากลางจังหวัดลำปางของเรานะคะแล้วก็คงจะใช้โอกาสนี้ร่ำลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปนะคะ
ครับ
แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ทุกสัปดาห์แบบนี้ค่ะ สัปดาห์หน้าเจอกับท่านรองนิตยานะคะก็น่าจะให้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ
ครับ
ว่าท่านรองอยู่เป็นคนที่ไหนยังไงเดี๋ยวคงจะได้คุยกันต่อในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะ ท่านชัชวาล ฉายบุตรนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันนะคะ
ครับขอบคุณ
แล้วก็พาเยี่ยมชมในห้องนิทรรศการตรงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ